สวัสดีค่ะพวกเราจิ๊กโก๋มาจากคณะศิลปกรรมศาสตร์นะคะ
จิ๊กโก๋แก๊งพาทัวร์
คลิปวิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาศิลปะและวัฒนธรรมอีสานนะคะพรุ่งนี้เราจะมาทำอะไรคะพี่ปอ
ค่ะพวกเราจะพาไปชมการทอผ้าของชาวบ้านหนองบัวค่ะ
ตำบลหนองกุงอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามค่ะ
ค่ะ ไปกันเลย
และตอนนี้เราก็ได้มาถึงชุมชนบ้านหนองบัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยดูวิถีชีวิตการทอผ้าของเหล่าแม่ๆที่ชุมชนบ้านหนองบัวกันค่ะ
เฮาก็ ตั้งขึ้นมาล่ะตั้งกลุ่มที่แรกตั้งกลุ่มกันขึ้นมา ตั้งกลุ่มที่แรกก็ลงทุนหุ้นกันน่ะนะ ผู้ละ300คน คนก็30คนนี่แหละ ลงหุ้นกันบาดนี้ต่อมานี่ก็ ตั้งปีลงหุ้นกัน ตั้งอีกนี่เฮาลงหุ้นกันปี ที่7
ค่ะ
หมู่เขาหุ้นนี่ถอยออกดิหมู่ของเบือนนานี่มีอยู่18คน เฮา ก็ไปซื้อ ได้ล่ะซื้อมาจาก บ้านไผ่ขอนแก่นศูนย์มันน่ะศูนย์ ซื้อมาเฮาก็มามัดเอาทอมัดเอาย้อมเอา เริ่มต้น
ป่าที่นิยม
นิยม
แมน
ค่ะนี่ละอันคือก่อเจ็ดชีวิตสาสิ
นิยมอยู่ตรงนี้
นิยมอยู่นี่เจ็ดชีวิตสา
นั่นพลาดอยู่ไหนล่ะ
ครับอันนี้ก็ใส่บางมากนี่แหละร้องกันนี่นี่
มาเป็นชื่อประจำจังหวัด
ประจำจังหวัด
จังหวัดสารคาม
เจ็ดศิริสาเป็นของ
ชีวิตสานี่ได้เฮ็ดคัก
ในหลวงแหม แม่ก็นั่นแหละ เป็นมาตั้งให้ตั้งชื่อให้
เป็นผ้าไหมหรือผ้าฝ้าย
ผ้าฝ้าย
นี่ล่ะมันมีได้เสียคนนี่นี่
การทอผ้าในชุมชนแบบช่วยสร้างรายได้ยังไงไหมคะ
รายได้ก็เฮ็ดให้ แถวบ้านมีรายได้หลังจากการเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ก็มีรายได้ดีอยู่พอสมควร
เป็นเสริมใช่ไหมคะ
เสริมรายได้เสริม
เสริม
เอามาซื้อตะผ่าเฮา
แล้วเพิ่นก็เอาไปตัดเอง
แล้วแต่เพิ่นไปตัดใส่
เพิ่นก็มาเอา
น้ำสร้างใดก็แล้วแต่เพิ่นมักของอัน
ค่ะ
ก็สิสั่งว่าเอาลายนั่นลายนี่มีสอยดอกหมากมีหางมดแดงมีอันเก็บศิริสาเฮือหยังแน่ออกมาใหม่แล้วมัดได้เบิดละแม่ประธาน
นอกจากแบบกลุ่มแม่ๆยังมีวัยรุ่นสมัยใหม่สนใจที่จะมาทำด้วยไหมคะ
มีจ้ามีวัยรุ่นเขาก็ทำอยู่นี่เขาก็ ว่างงานเขาก็ทำช่วยพ่อแม่
การทอผ้าสำหรับแม่นี่คือแบบว่ามีความหมายอิหยังกับแม่แหน่ อยากให้ลูกหลานสืบต่อไปบ่หรือจั่งใด
อยากให้สืบต่ออยู่ล่ะแต่ว่าเขาก็ไปเรียนหนังสือคันเขาก็ไปทำงานทำการไปแนวอื่น แต่ว่าผู้เฮ็ดนี่คือหมู่ที่เขาบ่ได้ไปทำงานทำการก็เฮ็ดอยู่ ยายจากยายก็มาหาแม่มาหาหลานก็มีอยู่ลูกหลานก็คือกันคันผู้ใดบ่ทันได้มีงานมีการทำเขาก็เฮ็ดเป็นนะสำหรับบ้านนี้เขาเฮ็ดได้อยู่
ซอยแม่ซอยยายเบิดนั่นล่ะ
เขาก็สอนเขาว่าแก้จั่งซี้มัดจั่งซี้เขาก็บอกเขาเขาก็เฮ็ดได้อยู่เด็กน้อยนะผู้ใช้ง่ายดีล่ะ
มีอิหยังฝากบอกคนรุ่นใหม่บ่
บอกจั่งใดล่ะภาค
เกี่ยวกับการทอผ้า
เกี่ยวกับแบบการทอผ้า
บอก
บอกต่อๆกันไปนั่นล่ะ
ก็บอกอยู่ก็อยากบอกอยู่นั่นแหล้วก็บอกลูกบอกหลานก็อยากให้สืบทอด
บอกลูกบอกหลานนั่นล่ะ
อาอยากให้สืบทอด
ไว้อยู่ก็คือจั่งซี้ล่ะหลานก็เฮ็ดต่ออยู่
ค่ะ
ก็บ่ได้เฮ็ดทุกคนหรอกผู้เขาสร้างผู้เขาเฮ็ดเป็นเขาก็จั่งเฮ็ด
มันก็
ผู้
ผู้
แม่น
มันวางซั่นซะ
เขาอยากเฮ็ดอยากหยัง
เขาก็อยากเฮ็ด
ผู้บ่มีงานทำแนวอื่น
ค่ะ
ก็มีเงินงานทำแนวอื่นเวลานั่นเราก็เฮ็ดซอยแม่ซอยหยังไปจั่งซี้แหม
เขาก็อยากเฮ็ดคือกันแต่ว่าเขาก็บ่มีเวลา
ค่ะ
แม่ก็เฮ็ดเป็นหลักไว้ลูกก็เฮ็ดซอยอยู่
เขาก็แก้กันหยัง
คัน งานหลายงานหยังเขาก็ใช้เขาเขาก็เฮ็ดได้อยู่เด็กน้อยนะ
ค่ะ ร่วมด้วยช่วยกันอนุรักษ์รักษาวัฒนธรรม การทอผ้าของแต่ละจังหวัดของแต่ละภาคไว้อย่างสวยงามนะคะ และสามารถมาอุดหนุนผ้าไหมผ้าฝ้ายได้ที่ชุมชนบ้านหนองบัวตำบลหนองกุงอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามค่ะ บอกเลยว่าผ้าไหมผ้าฝ้ายที่ชุมชนบ้านหนองบัว สวยงามทุกผืนเลยค่ะ และทอมาจาก ความตั้งใจความมุ่งมั่นของเหล่าแม่ๆที่ชุมชนบ้านหนองบัวค่ะ อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะ